ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนะครับมีกำหนดการแจกเทียบเชิญผู้นำประเทศประชาธิปไตยเข้าร่วมการประชุมสุดยอดหรือการประชุมซัมมิตระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบ ธันวาคมศกนี้ ซึ่งไต้หวันก็ได้รับเชิญด้วยสำนักงาน เอ ไอ ที ระบุว่าสหรัฐนั้นเชื่อว่าไต้หวันจะได้มีส่วนร่วมในการสร้างคุณูปการให้แก่เป้าหมายในการต่อต้านความเน่าเฟะของการทุจริตคอร์รัปชันและเผด็จการรวมทั้งสิทธิมนุษยชนในการประชุมออนไลน์ผู้นำประชาธิปไตยโลกที่กำลังจะมาถึงนะครับ นายหลัวจื้อเจิ้ง สสพรรครัฐบาลบอกว่าผู้เข้าร่วมจะเข้าร่วมในรูปแบบใดเชื่อว่าจะต้องมีการวางแผนกันอย่างรอบคอบซึ่งเจ้าภาพนั้นก็ขอให้ไต้หวันพยายามโลโปรไฟล์ในเรื่องนี้นะครับซึ่งก็แสดงเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐนั้นดีเยี่ยมทีเดียวครับส่วนนายเฉินอีซิน สสพรรคฝ่ายค้านคือพรรคก๊กมินตั๋งบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องดีแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าประธานาธิบดีไช่อิงเหวินจะได้เข้าร่วมการประชุมด้วยตนเองหรือไม่ซึ่งตอนนี้อาจจะเร็วเกินไปนะครับ ไต้หวันนั้นได้ส่งคณะเข้าร่วมการประชุมปรึกษาหารือประชาธิปไตยไต้หวันสหรัฐอินโดแปซิฟิกครั้งที่สามที่จัดให้มีขึ้นเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมาที่วอชิงตันโดยนายเจิงโฮ่วเหรินรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศไต้หวันเป็นหัวหน้าคณะเข้าร่วมการประชุมนะครับก็ย้ำว่าไต้หวันนั้นอยู่แนวหน้าสุดของการต่อต้านระบอบประชาธิปไตยมีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการปกป้องประชาธิปไตยของโลกกฤษณัย แสประภาสรายงาน